บอกเลยครับ พี่สาวชื่ออะไรนูริดา นูริดาไหมพี่สาว ใช่ไหม
สามสิบหกจุดแปดค่ะ เดี๋ยวไปรับพาสปอร์ต
Tak lagi.
Kau tak apa. Pakcik lama dah kena pakcik. Lah ni pakcik dah keluar depan dah.
Ni, ha, kita ambil tak betul dah kita cahaya. Malah nak payah lah nak tak ada kereta nak muat kat ni helak ni.
Salah, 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 salah.
Tak helak.
Tak boleh.
Betul.
Dia nak lagi.
Eh.
Dia nak lagi.
Nak dia dah.
Ha. Dia mungkin dia nak klik.
Ni, ni yang mana buat break eh? Yang mana buat?
Tak boleh muat mungkin tu, kena muat ahli kereta.
Kereta. Kenapa muat kereta nak boleh muat payah nak muat kereta tak kereta ni helak.
ทำอะไรที่มาเลคะ ไปทำอะไรที่มาเล อ่า
อ่าผมไปกรีดยาง
ผสม
กรีดยางกรีดยาง
เอาไปกรีดยาง
เฝ้าระวัง ในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แล้วก็ในเรื่องของ การนำ สินค้า นะครับหรืออะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักร ก็อย่างที่พวกเราทราบดีนะครับสถานการณ์ของการเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของอำเภอ ที่ ก็จะต้อง เพิ่มความระมัดระวัง เคยเคยมีข้ามไหมแถวนี้ โน้นมาไม่ได้ถ้าข้ามมาก็ถือว่าเป็นการบุกรุกแล้วใช่ไหม
ก็
ยังไง
มาเลเข้า มีฝั่งฝั่งทางทางด้านทางนู้นครับก็พอเขาเข้ามาตัดต้นไม้ในบริเวณของไทยครับ บริเวณริมริมรั้วคือเขาสามารถออกมา
งาม
ครับอยู่ที่ทหารมาเล
อย่าผลักนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดขึ้นมา
มีถนนเรียบเหมือนของเรา
มีด้วยใช่ไหม
ครับผมจะมีถนนตลอด
ก็จะเป็นลาดยาง
แต่ว่าจะมีบางบางที่
แต่พูดง่ายๆเราก็ได้แสวงประโยชน์ ผมได้ร่วมกับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องของการเฝ้าตรวจชายแดนนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้อยปชดที่สี่นะครับ ร้อยตชดชุดเฝ้าตรวจนะครับของตชดแล้วก็ ทางตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับ ก็ได้ร่วมกันนะ ไปตรวจที่ด่านพรมแดนระหว่างประเทศนะครับได้เน้นย้ำภารกิจหน้าที่ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่รัฐบาลโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีประวิตรวงษ์สุวรรณท่านได้กำชับนะครับเรื่องของ การเพิ่มความเข้มเพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมือง ทางช่องทางธรรมชาติหรือผิดกฎหมาย รวมถึงเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายต่างๆด้วย แล้วก็ได้ลงพื้นที่นะครับ มาดูพรมแดนระหว่างประเทศ นะครับซึ่งก็ ในส่วนของช่วงหลักเขตที่ห้าสิบสองเนี่ยตรงนี้ก็จะมีรั้วนะครับที่เป็นกำแพงคอนกรีตแล้วก็ลวดหนาม นะก็มั่นคงแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะสกัดกั้น การลักลอบเข้าเมืองนะครับโดยผิดกฎหมายได้นะอีกส่วนหนึ่งก็คือรั้วด้วยคนนะก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้จัดชุดจอยุทธนะครับเฝ้าตรวจนะ ในระหว่างพรมแดนนะครับ ชั้นในก็เราก็ยังมีในเรื่องของจุดตรวจหมู่บ้าน โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยฝ่ายปกครองโดยอส นะครับตำรวจภูธรท้องที่นะ ในการตั้งด่านตั้งจุดสกัด แล้วก็ได้เน้นย้ำเรื่องของการแจ้งเบาะแส นะครับซึ่งถือว่าขณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็มีความตื่นตัว แล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับพบเห็นอะไรที่อาจจะเป็นเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็แจ้งทันที เราก็มีชุดที่จะออกไปพิสูจน์ทราบนะครับโดยเร็วนะวันนี้ก็คิดว่ามีความมั่นใจนะครับ ในเรื่องของการร่วมมือกันปฏิบัติเป็นอย่างดีครับ
ครับผมครับ